จับแมงจีนูนครับ กับต้น บักซีดา
อยากดีกว่า ค่ะ
โอ้ โอ้
ปืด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 
โอ้ my god โอ้ my god ครับเบิ่งแมงอีนูนครับ ดกหลาย หลาย คุณน่ะ เต็มเลยครับ
โอ้ย
เก็บบ่ไหว โอ้ยังหลายเลยครับคุณน่ะ ยาวเสียเดียวเนี่ยนี่ โอ้ คุณน่ะ
โอ้ยมันเสียดายมันประตูว่าไงเนาะ
นี่แหละแซ่บ ทั้งหลายเลยครับ
โอ้โอ้โอ้แม่เอ้ย
ย้าย เต็มเลย
มันต้องส่วนมาแกกมาตะเวน
แม่ง โอ้เต็มมือเลย
พูดส่งเข้าไปทะเวน พูด ต้องต้มต้อง
เออตอมทีเดียวเอาทีเดียวเลย โอ้ บินมา มันจะให้เก็บ
หอบเลย
หลายครับครับ คุณนะ
มือตกสนบักแกกมาตะเวน
ทีเดียวทีเดียวนึงได้นี่
คำมาเลยค่ะ
อันเนี้ยแซ่บ
ก็ผัก
มันไม่ขม
โอ้ อุปกรณ์
เออเพิ่นเห็นไฟครับเพิ่นก็บินมาเต็มนะ
เอาเดี๋ยว
ตำหนา
รอบดู
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้เขาฮอด ท้อง ล้นข้างล่างข้างหลังหมดเลย ติดเกาะตามตัวเต็มเลยครับ
เดือดไปหนู
โอ้โอ้โอ้ แมงอีนูนครับคือแมงอีนูนอย่างใหญ่
อีนูนมน
อีนูนอย่างเกาะ
อีนูนมน
น้องนน ครับ กำลังสิย้ายไปอีกต้น มันเกาะตามเสือก เกาะตามหยังพุ้นน่ะ ตามใบไม้เต็มเลย มันบินเต็มเลยครับ มาเอาในป่า เดี๋ยวจะพา
แจกมาตะเวน
ไป เพิ่นจะซนสั่น
เอาส่องใส่ปะ ส่องใส่ปะ
เขาต้อง
ตกเขียว
ต้อง
เลื่อนต่ำออก
อู้
เอาตั้งกัดเลย
เกาะตามหน้า เกาะตามหน้าตามตาเต็มเลย หลาย หลายครับ มันมากินต้นตะขบครับ
อยู่หลังร้าน กินผักกระดาษ กินผักขี้เหล็ก เอ้ย ผักกระเดานี่มีแต่ของขม มื้อนึงกินผักขี้เหล็ก มื้อนึงกินต้นดู่ ไต่กับบ่กล้าไต่ค่ะ นี่คือของขม
หลาย โอ้ หลายครับ
ว้าย
โอ้ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ เต็มตัว ต้อง สะบัด สะบัดลง
ต้องเอาใหม่ไป
เนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตีมันลง มันมาตามไฟครับ เฮาก็ตีให้มันเพิ่นลง นี่เฮาค่อยเก็บทีเดียว โอ้ กอบเอา กอบเอาทีเดียวก็ไหล เขาก็เสีย